ไอเดียธุรกิจวันนี้ Packaging Hub รวมพลคนทำ packaging เมื่อพูดถึง Product ก็ต้องนึกถึง packaging ในทันที ซึ่งทุกวันนี้เราสามารถหาไอเดียการทำ packaging ได้ไม่ยาก แต่ปัญหากลับอยู่ตรงที่ พอเจอแบบที่ถูกใจแล้ว แต่กลับไม่รู้ว่าต้องลงทุนเท่าไหร่กันแน่ จะแพงหรือเปล่า แล้วมีโรงงานไหนที่รับทำแบบชิ้นเดียวก่อนไหม หรืออาจจะเป็นจะทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เป็นต้น จึงเป็นที่มาของไอเดียวันนี้ โดยเราจะทำการติดต่อดีไซเนอร์เพื่อขอนำผลงานของเขามาลงในเว็บเรา จากนั้นทำการเอาแบบที่ดีไซเนอร์คนนั้นออกแบบไปคุยกับโรงงานให้มากที่สุด ว่าสามารถทำได้หรือเปล่า มี rate ราคาเท่าไหร่บ้าง มาใส่ในเว็บของเรา เพื่อให้เจ้าของ Product ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นเมื่อเว็บไซต์เติบโตขึ้น เราก็จัดให้มีการประมูลราคาในฝั่งของโรงงาน ว่าโรงงานไหนสามารถทำแบบนี้ได้บ้าง และราคาดีกว่าไหม โดยรวมปัจจัยอื่นๆเข้าไปด้วยอย่างเช่นความน่าเชื่อถือ ความเชี่ยวชาญเฉพาะบางอย่าง หรือรีวิวเป็นต้น เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นและเปรียบเทียบได้ง่ายค่ะ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว มาที่นี่ที่เดียวพอ ส่วนเรื่องที่มารายได้สามารถทำได้หลายโมเดลเลย อาจจะเป็นการเก็บค่าคอมมิชชั่นจากการขาย หรือจากแหล่งอื่นๆ อย่างการสมัครสมาชิกของดีไซเนอร์หรือโรงงานก็ได้ค่ะ